เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ t.garena.in.th/73504500 แล้วเจอกันนะครับ
คุณเคยสงสัยหรือไม่เวลาคุณกดรับของไอเทมของที่ทางทีมงานส่งมา เคยกันหรือไม่ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผมแล้วนะฮะทำให้ผมอลังการการสร้างจริง
เออ
ด้วยความหลอกลวงหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะวิธีการรับของนะฮะจากทีมงานของ Garena โดยตรงนะครับผมโดยที่แน่นอนว่าเขาไม่ได้หลอกแล้วก็ไม่ได้มาขอID password ด้วยเพราะอะไรเพราะเขาส่งมาตรงนี้ครับของขวัญที่ได้รับนะฮะตรง message นี่แหละของขวัญที่ได้รับนะครับผมไม่ใช่ข้อความนะของขวัญนะฮะแล้ว double click จดหมายที่ GM ส่งมานะครับผม double click แค่นี้ครับเห็นไหมครับการจัดของขวัญล้มเหลวนะฮะเนื่องจากปัญหาคือกดรับไปแล้วมันถึงเป็นอย่างนี้ คือถ้าเรากดจดหมายขึ้นมาเราจะได้มาเลยครับนี่ซึ่งอันนี้ไอเทม Kriss Super V Summer นะฮะซึ่งก็ นะ ได้มาแล้ว ลายจะเป็นแบบไหนเนาะ เนี่ย คุณคิดยังไงครับ
รู้สึกดี
รู้สึกเซ็กซี่นะครับ
ที่มันให้900วัน
932 วัน จะบ้าเหรอแล้วพอเปิดใช้เหลือ 3 วันเหรอ
เล่นจน Garena ยุบไม่เปิดใจก็900เหมือนเดิมเปิดใจแล้วเนี่ย
ฮะ
ใช่เปิดใจก็932
แล้วหมดอ่ะ
ฮะ หมดยังไง
หมายถึงว่าหมดต่อไปอะไร
ฮะ
932นี่มันเล่นได้3 ปีเลยนะเกือบ3 ปีเลยนะ
จนกว่า Garena จะยุบไปข้างนึง
อย่าบอกนะอันนี้เป็นเวลาครูดาวยุบอ่ะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่เอานะ ไม่เอานะ ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกัน นะครับแต่ใครที่ได้ไม่ใช่932 วันก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับว่าทำไมมาถึงเป็น900น่าจะถ้าไม่ทีมงานจงใจก็คือบั๊กแหละ ผมไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือเปล่าแต่ต้องลองไปดูในเพจเอานะว่าจะมีใครไปโวยวายอะไรเปล่า หรือทีมงานมาแจ้งอะไรไว้หรือเปล่านะฮะถึงได้ออกมา900กว่าวันแบบนี้ นะครับ24 ชั่วโมงลองดูว่าสเปคเหมือนไหม 21 93 62 88 48 48 4 5 3 1 5 6 10 เป๊ะ
เป๊ะ
ขอย้ำว่าเป๊ะ เป๊ะเลย ปืนที่พัดเอาความร้อนไปจากคุณในฤดูร้อนนี้ พัดเอาความร้อนอะไร แค่กระสุนที่มึงยิงออกไปมันก็เกิดความร้อนแล้ว เพิ่งเช็คชื่อวันนี้หรือเปล่าครับ ใช่เลยพี่900กว่าวันครับใช้เลยครับไม่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้นะฮะ โอเคนะใครไม่ได้900กว่าวันก็บอกผมด้วยแล้วกันหรือใครได้มากกว่า900กว่าวันก็บอกผมด้วยก็ได้ครับผมมาแลกเปลี่ยนกันว่าเฮ้ยเอาไปมันได้กันอย่างนี้หรือใครรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็บอกกันได้นะครับผมรายละเอียดเลยทิ้งไว้ได้เลยได้คลิปนี้ บอกไว้ได้เลยผมอ่านแน่นอนนะครับผมแต่ตอบช้าเลยตามสภาพ <laughs>